สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ ความจริงวันนี้เป็นความจริงประจำวันพุธที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ในบรรยากาศที่เสื้อแดงยังแรงฤทธิ์อยู่นะครับ วันนี้การเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาได้ปรากฏผล อย่างไม่เป็นทางการดีกว่า ว่านายโอบามาผู้ ซึ่งเป็นผู้สมัครที่หนุ่มกว่า ชนะนายแมคเคนซึ่งเป็นผู้สมัครที่มีอาวุโสสูง อย่าง ขาดลอยเอางี้ดีกว่า อย่างขาดลอย และนายแมคเคนซึ่งเป็นผู้อาวุโสสูงกว่าก็ได้โทรศัพท์ไปแสดงความยินดียอมรับความพ่ายแพ้ แล้วก็ให้สัมภาษณ์ยกย่องเชิดชูนายโอบามา ซึ่งเป็นลักษณะของผู้คนในวัฒนธรรมประชาธิปไตยที่น่าชื่นชมเป็นอย่างยิ่ง เรื่องนี้ผมไม่ทราบว่าคุณจตุพรหรือคุณก่อแก้ว มีข่าวคราวพิเศษอะไรบ้างไหมครับ
คือ การเลือกตั้งของประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยเราเห็นหลายครั้ง ไม่ว่าตอนประธานาธิบดีจอร์จ ดับเบิลยู บุชกับนายอังกอร์
ครับ
นะครับคะแนนนี่เฉียดฉิวกันเลยแต่ว่าเมื่อผลการเลือกตั้งยุติเนี่ย
ฮะ
อังกอร์ก็แสดงความยินดีจอร์จ ดับเบิลยู บุชประเทศก็เดินหน้าไปเลย
ไม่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 ใส่เสื้อเหลืองไปยึดทำเนียบขาวเลย
ไม่มีการใส่เสื้อเหลืองไปยึดทำเนียบขาวเอานักรบอินเดียนแดง นะครับเอาใบกระท่อม ของอินเดียแดงอาจจะเป็นกระต๊อบก็ได้สหรัฐอเมริกาเนี่ย
อ่า อ่า
แล้วก็ไปยึดทำเนียบ
ครับ
และกระบวนการข้างนอกก็ยื่นยุบพรรค เดโมแครต
อ๋อ
นะครับ
ไม่มี
ไม่มีหรือถ้าเวลานั้นคือยึดพรรครีพับลิกัน
แต่แต่ แต่คราวนี้มี
ครับ
ถ้าถ้าวันนี้ก็คือยื่นไม่มีว่านายแมคเคนไม่ไปไปยื่นยุบพรรคเดโมแครต
ครับ
ไม่แน่นะครับ โทรศัพท์แสดงความยินดีเสร็จสรรพอาจจะ เอาผู้คนขณะนี้กำลังยึดอยู่แล้วก็ได้เนี่ย
เอ๊ะให้ประเทศไทยก็ทำอย่างนี้ได้เนี่ย
<laughs> อาจอยากจะเลียนแบบบ้างนะแต่ว่าผมผมไม่ชื่นชมเขานะครับว่าพอนายบารักโอบามาเนี่ยเขา ได้ข้อสรุปว่าเขาได้เกินสองร้อยเจ็ดสิบเสียงเนี่ยนะครับซึ่งชนะการเลือกตั้งเนี่ย
ครับ
เขาก็ไปไปปราศัยนะครับต่อหน้าคนแสนกว่าคนนะฮะที่มารอฟังการปราศัยครั้งแรกเนี่ยนะครับ
โอ้เท่ากับที่มา ฟังปราศัยเมื่อวันที่หนึ่งเลยสิ
เท่ากันเลยครับ
เออ
เพียงแต่ว่า
นะฮะแต่วันนั้นแต่เขาไม่ได้ใส่เสื้อแดงเท่านั้นเอง
คือคือ
ครับ
คือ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 
นะฮะซึ่งซึ่งผมก็ชื่นชมทั้งคุณบารักและคุณแมคเคนนะครับว่าบารักโอบามาเนี่ยปราศัยวันแรกเนี่ยเขาก็พูดในเชิงสร้างสรรค์แล้วก็บอกว่ายินดีที่จะร่วมงานกับทางคุณแมคเคนนะครับผู้แพ้เนี่ยนะ
ครับ
มีอะไรที่ช่วยกันได้เพื่อนำพาประเทศให้ผ่านพ้นวิกฤตเศรษฐกิจที่กำลังเข้ามาเนี่ยให้ผ่านพ้นจุดนี้ไปได้เขายินดีที่จะร่วมมือกับทั้งพรรคตัวเองและพรรคฝ่ายค้านนะครับซึ่งคุณแมคเคนเองเขาก็โทรไปแสดงความยินดีครับ
คุณ คุณก่อแก้วครับ ผมขัดนิดเดียวเท่านั้นนะ
ได้ครับ
ผมเพียงแต่อยากจะถามคุณก่อแก้วว่าเมื่อไหร่ คนไทยเราจะได้มีบุญ ได้ฟังผู้แพ้เลือกตั้งพูดอย่างนี้บ้าง
ผมก็
มัน
รอเหมือนคุณวิระมั้งครับ
เหรอ
คือคุณวิระนี่อายุถึงหกสิบปียังไม่เจออย่างนั้นใช่ไหม
นี่ นี่นี่
ยังไม่เคยเห็น
ผมก็ผมผมก็รออยู่ว่าถ้าผมครบหกสิบเนี่ยจะมีโอกาสเจอไหม
คือ ของประเทศไทยนี่นะครับ เลือกตั้งเสร็จเริ่มแค้นตั้งแต่วันแรกเลยนะครับไม่ใช่แสดงความยินดีนะครับโทรไปหักคาดมาดร้ายแต่วันแรก นะครับแล้วก็เตรียมเล่นงานตั้งแต่วันแรก
คือ
ครับ
เพราะเรายึดพรหมวิหารสี่
ครับ
คือเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานั่นพรหมวิหารสี่
ครับ
แต่ว่านักการเมืองไทยนี่ เมตตากรุณามุทิตาอิจฉา
ที่จะ
<laughs> พรหมวิหารสาม
ถึงว่าก็ได้เรียกประเทศสารขันนะฮะแต่แต่วันนี้เนี่ยทางทางพรรคเดโมแครตเนี่ยเขาชนะสภาสูงแล้วก็สภาผู้แทนด้วย
อ่า ครับ
เป็นเป็นครั้งแรกในรอบสิบสี่ปีที่ชนะทั้งทั้งประธานาธิบดีแล้วก็สภาครองเสียงมากในสภา
ครับ
ครับ
ซึ่งทำให้การผลักดันกฎหมายอะไรต่างๆมันก็ง่ายขึ้นนะฮะ
คือคือประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับผลการเลือกตั้งเป็นความงดงามเขาก็คือจบในวันเลือกตั้งเลย
ครับ
แล้วประเทศก็เดินหน้าแล้วก็จะเห็นได้อย่างชัดเจนเวลาประเทศมีวิกฤตเนี่ยนะครับ ผู้ที่เป็นพรรคฝ่ายค้านเนี่ยนะครับก็จะทำหน้าที่ในการช่วยรัฐบาล
ฮะ
หรือแม้แต่กระทั่งอดีตประธานาธิบดีซึ่งอยู่คนละพรรคการเมืองกัน
ฮะ
ก็จะทำหน้าที่เสมือนทูตเห็นได้ชัดเจนว่าวันที่ริพับลิกันบริหารประเทศเราเห็นว่าอดีตประธานาธิบดีที่อยู่ในฝ้าของเดของเอ่อเดโมแครตเนี่ยก็เดินสายไปทั่วโลกไปช่วยประธานาธิบดีของริพับลิกัน
คิดคิดตั้น ครับ
ซึ่งภาพอย่างนี้เราไม่ได้เห็นในในประเทศนี้เลยนะครับ
เราคงจะต้องใช้เวลา
หวังว่าชีวิตหวังว่า หวังว่าชีวิตเรานี่คงมีโอกาสได้เห็นนะ
อีกสักสองร้อยปี สักสองร้อยปีได้ไหม
เอาขนาดนั้นเชียวครับ
ฮะ
แม่ผมก็ขาดปีเดียวผมจึงจะได้เห็นนั่นนะ ผมอยู่ได้ร้อยเก้าสิบเก้า
แต่ว่าแต่ว่าการที่คุณโอบามาชนะนี่มันก็ดีอย่างต่อเศรษฐกิจโลกนะครับเพราะว่า คุณโอบามาเนี่ยได้รับการยอมรับและการชื่นชมจากตลาดมากกว่าในแง่นโยบายนะครับในการฟื้นเศรษฐกิจโลกเนี่ยฮะเพราะว่าถ้าถ้าฟื้นเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกาได้เนี่ยทั่วโลกมันก็ผ่อนคลายปัญหานี้นะฮะ
ครับ
แล้วก็โอบามาเขามีการวางแผนเรื่องการใช้จ่ายเงินจำนวนหลายล้านหลายล้านล้านเหรียญเพื่อจะแก้ปัญหาและกระตุ้นเศรษฐกิจซึ่งชัดเจนชัดเจนกว่าคุณแมคเคนนะฮะซึ่งตรงนี้ทำให้ตลาดเนี่ยก็ก็เรียกว่าดีใจแล้วก็ ตลาดหุ้นสหรัฐเมื่อคืนก็ขึ้นมาประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะเขาคาดหวังว่าวันนี้โอบามาจะชนะนะครับ
คือผมผมน่าน่าพยากรณ์ไม่ได้ว่าอนาคตข้างหน้าโอบามาจะนำประเทศไปได้ดี หรือไม่ดีแค่ไหนนะ แต่ว่าเท่าที่ชนะเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยทำให้ผมมองเห็นถึงสัจธรรมบางประการที่เกิดขึ้นกับประเทศมหาอำนาจ หรือเป็นประเทศต้นแบบของระบอบประชาธิปไตย
ครับ
หรือเวลานี้ถ้าพูดกันแล้วเวลานี้ก็คือเป็นเป็นเจ้าทฤษฎีประชาธิปไตย
ครับ
นะยุคโลกาภิวัตน์เนี่ย คือหมายความว่าคุณโอบามาเนี่ยเขาเป็นคนผิวสี
อ่าฮะฮะ
ครับ
ซึ่งเป็นเรื่องที่ว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยได้ก่อกรรมทำเข็ญไว้
ไม่ไม่แล้วคุณคุณวีระผิวผิวอะไรครับ
ผมเขาก็จัดว่าเป็นคนผิวเหลืองฮะฮะ เป็นผิวนกขมิ้นนะฮะเป็นผิวเหลืองอ่อนด้วยเพราะว่าไม่มีรังนอน
ครับ
ทีนี้ ก็ก็พูดกันมานานปีนะตั้งแต่ผมเริ่มรู้ความ การเมืองเนี่ย
ฮะ
ว่าสักวันหนึ่งแหละ คนผิวสีจะได้เป็นประธานาธิบดี แล้วคนผิวขาวก็เป็นเดือดเป็นแค้นเป็นโอ้พยายามทุกวิถีทางเหมือนกันที่จะไม่ยอมให้คนผิวสี เข้ามาเป็นประธานาธิบดี แต่ผลสุดท้ายแล้วในที่สุดมันก็สุกงอม
ฮะ
มันก็ถึงจุดถึงวันถึงเวลาที่คนผิวสีจะขึ้นมาเป็นผู้นำ แต่ว่า ขออนุญาตนะเราไม่ใช่โหร แล้วก็ไม่ใช่หมอเดาหมอดูอะไรทั้งนั้นน่ะ เป็นห่วงอยู่เหมือนกัน
ครับ
ว่าประธานาธิบดีคนใหม่ของสหรัฐอเมริกาเนี่ยจะอยู่ได้ครบสี่ปี
ครับ
หรือไม่ เพราะว่า ถ้าพูดตรงไปตรงมาแล้วลึกๆคนผิวขาวก็ยังไม่ค่อยมีความสุข กับการที่จะมีผู้นำเป็นคนผิวสี นี่เราพูดกันลึกๆนะ
ก็มีในกลุ่มพวกอนุรักษ์นิยม
อ่าพวกไอ้ไอ้พวกคูคักแคลนนั่นแหละเค
ครับ
เค เค เนี่ย ไอ้พวกนี้น่ากลัว แต่เอาเถอะครับก็ขอภาวนาให้มันไม่เกิดเหตุเหล่านี้ขึ้นเพราะว่าบ้านเมืองยุคใหม่แล้วเนี่ยมันก็น่าจะไป ด้วยดีได้
ครับ
แต่ที่สำคัญก็คือว่าที่จริงแล้วเนี่ย สหรัฐอเมริกากับไทยคล้ายกันอยู่เรื่องหนึ่งใครมองเห็นหรือไม่ไม่ทราบ คือสหรัฐอเมริกานี่จะประกอบไปด้วยผู้คนมากมายหลายเชื้อชาติ
ครับ
ที่อพยพไปอยู่
ใช่ครับ
นะครับจะเป็นคนรัสเซียก็ดีคนเยอรมันก็ดีคนอังกฤษก็ดีคนฝรั่งเศสคนสเปนคนเม็กซิโก คนไทย
ครับ
เอเชียเอเชียก็เยอะครับ
คนจีน คนอะไรต่ออะไรเนี่ยเข้าไปอยู่กันมากมายก่ายกองเหลือเกินเพราะว่าเป็นประเทศแห่งเสรีภาพ เขาก็ไปอยู่กันอย่าง ต้องพูดว่าสงบสุข สงบสุข แล้วประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยเป็นประเทศที่มีความเจริญก้าวหน้าได้อย่างเป็นที่หนึ่งเป็นมหาอำนาจอันดับหนึ่งเนี่ยก็เพราะการผสมกันของมากมายหลายเชื้อชาตินี่เอง สุดยอดของเยอรมันก็ไปอยู่ที่นั่นสุดยอดรัสเซียก็ไปอยู่ที่นั่นคนอังกฤษคนฝรั่งเศสที่เป็นสุดยอดทางความคิด คนสกอตแลนด์คนไอร์แลนด์ ไปกันเนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นชั้นหนึ่งไปทั้งนั้น
คนไทยเก่งๆก็ไปอยู่เยอะครับ
ทีนี้ก็ก็ไปอยู่กันที่นั่นก็ประเทศเขาก็เลยกลายเป็นประเทศใหญ่และเป็นมหาอำนาจเอก ประเทศไทยนี่เราเป็นประเทศเล็กนะฮะเป็นขนาดกลางๆแต่ว่ามันน่าสังเกตเหมือนกันว่าคนไทยก็มีหลายเชื้อชาติ เช่น อ่าเอาละไทยแท้
ครับ
จีน เขมร ลาว มอญ
อินเดีย
กะเหรี่ยงอินเดีย นะฮะแล้วรวมทั้งชาวเขา
ครับ
ซึ่งซึ่งซึ่งอยู่ตามภูเขา เราก็ต้องจัดว่าเรานี่เป็นประเทศที่มีคนหลายเชื้อชาติเข้ามาอยู่ผสมปนเปกัน แล้วก็อยู่กันด้วยความค่อนข้างจะสงบสุข
ฮะที่ผ่านมาเป็นยังไง
ไม่มีปัญหารุนแรงอะไรมากมาย
ครับ
เป็นเป็นพิเศษเหมือนกัน แต่ว่าเราไม่ค่อยจะเก่งเท่าไหร่
ครับ
ไม่รู้ว่ามันจะเป็นเพราะเหตุอะไรที่ทำให้เราไม่เก่งแบบเดียวกับอเมริกันนะไม่ใช่ว่าเก่งเท่านะไม่ต้องเก่งเท่าเขาหรอก แต่ว่าให้มันมันมันขอให้มันเก่งคล้ายๆแบบเดียวกันเนี่ยก็พอพอใจแล้ว แต่ว่าผมคิดว่าถ้าบ้านเมืองเราเป็นประชาธิปไตย
ครับ
สมบูรณ์
ครับ
ในอนาคตนี่เราก็คงจะ